เรื่องน่ารู้ของ MotoGP ปี 2025 ครับ สัปดาห์ที่จะมาถึงนี้นะครับ จะเป็นสัปดาห์ของ Spanish Grand Prix ที่อารากอนนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปลุยกันนั้นเนี่ย วันนี้เรามีเรื่องเล่าดีๆที่น่าสนใจมาครับ ก็คือว่าในปัจจุบันครับ เทคโนโลยี AI เนี่ยมันมามีอิทธิพลนะฮะต่อโลกของเราเนี่ยทุกวงการครับ ไม่เว้นแม้แต่วงการมอเตอร์สปอร์ตนะครับ โดยปัจจุบันครับทีมต่างๆในการแข่งขัน MotoGP เนี่ยเขาใช้เทคโนโลยี AI ครับมาช่วยในการวิเคราะห์สถิติแบบเรียลไทม์ครับ เราจะเห็นได้ว่าเวลาเราดูถ่ายทอดสดเนี่ยนะฮะสถิติต่างๆ ไม่ว่าเป็นการแซงทางโค้งความเร็วเท่าไหร่ speed เป็นอย่างไร หรือแม้กระทั่งการเหยียบเบรกการเลี้ยงเบรกการเลี้ยงคันเร่งเนี่ยมันขึ้นมาแทบจะเรียลไทม์นะครับเพราะว่าเป็นเรียกว่าเทคโนโลยี AI เนี่ยมาช่วยนะนอกจากนี้ครับผู้ผลิตเนี่ยยังใช้นะฮะ AI เข้ามาช่วยในเรื่องของพลังงานสะอาดครับโดยปีนี้เนี่ยแต่ละทีมครับนอกจากจะพัฒนารถให้มันแรงแล้วเนี่ยนะครับเขายังใช้เครื่องยนต์ที่เป็นพลังงานสะอาดมากกว่าเดิมครับทำให้การแข่งขันเนี่ยสนุกขึ้นแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับอีกหนึ่งความลับครับที่นำ AI มาช่วยนั่นคือระบบเกียร์อัจฉริยะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยนะในแต่ละคันเนี่ยเขามีระบบเกียร์ที่คำนวณนะฮะแล้วก็ปรับเปลี่ยนเกียร์แบบอัตโนมัติให้เหมาะสมกับสภาพสนาม ความเร็วของนักบิด สภาพอากาศ แล้วก็พื้นสนามด้วยครับโดยใช้เซ็นเซอร์ AI เนี่ยในการวิเคราะห์ข้อมูลจากหลายจุดครับทั้งความเร็วรอบเครื่องยนต์ระยะทางสภาพพื้นผิวถนนนะฮะซึ่งข้อดีครับมันจะช่วยลดความผิดพลาดในการเปลี่ยนเกียร์ของนักแข่งทำให้อุบัติเหตุหรือว่าจังหวะรถกระตุกจังหวะรถหมดความเร็วเนี่ยมันก็จะน้อยลงครับแล้วก็นักบิดเนี่ยก็จะมีสมาธิกับการควบคุมรถแล้วก็เทคนิคมากๆ ก็คือไม่ต้องพะวงกับเกียร์แล้วเพราะว่าเกียร์เนี่ยมี AI มาช่วยนะฮะทำให้นักแข่งเนี่ยมีความกล้าได้กล้าเสียครับมีการแซงกันแบบช่องแคบๆปาดกันไปปาดกันมา แล้วก็มันดุดันและหวือหวามากขึ้น เพราะว่านักบิดไม่ต้องมาโฟกัสกับการเปลี่ยนเกียร์เน้นวิธีการเทคนิคของการขับแล้วก็การแซงเป็นอย่างเดียวครับก็จะเห็นได้ว่าปีนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยต้องปรับตัวกับรถเยอะเลยครับอย่างเจ้ากล้องสมเกียรติจันทาเนี่ยก็ปรับตัวกับรถใหม่หรือแม้กระทั่ง rookie อย่างเฟมินอัลเดเกของ BK8 เนี่ยก็เคยให้สัมภาษณ์ครับบอกว่าการปรับตัวจาก Moto2 มา MotoGP เนี่ยมันรถใหม่เทคโนโลยีใหม่ แล้วก็สภาพการแข่งขันบรรยากาศมันใหม่หมดครับต้องปรับตัวเข้ากับรถเข้ากับเทคโนโลยีครับแม้กระทั่งนักบิดจอมเก๋าไม่ว่าจะเป็นอเล็กมาเกสฟรานเซสโกบัญญายาหรือมาร์คมาเกสเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ครับบอกว่ารถทุกปีเนี่ยมีการพัฒนาต่อเนื่องแม้ว่าจะเป็นดูคาติ